ล่าสุดนี้ก็มีเทศบาลนครยะลานะครับเขาก็ประกาศเจตจำนงแล้วพร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งเทศบาลนะครับที่จะทุ่มงบประมาณในการซื้อวัคซีนป้องกันโควิด
ค่ะ
ฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับนี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลานะครับบอกว่าในพื้นที่ยะลาเนี่ยแม้ว่าในขณะนี้ยังไม่พบว่ามีผู้ติดเชื้อยะลายังบริสุทธิ์อยู่นะฮะแต่เขาก็ต้องมองไปในอนาคตข้างหน้าเรื่องการป้องกันนะครับก็
อื ม ค่ะ
ทางยะลาเนี่ยนะครับเลย ที่ผ่านมาเนี่ยมีการคัดกรองเชิงรุกกันเยอะเลยอาจจะเป็นผลจากตรงนี้ก็ได้ทำให้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับในการจัดซื้อวัคซีนเนี่ยตอนนี้เห็นมีหลายจังหวัดมีการจะมีการดำเนินการตนเองก็มีความเชื่อว่าในปัจจุบันวัคซีนของทั้งสองบริษัทที่จะออกมาคงไม่เพียงพอกับการระบาด ทางรัฐบาลก็จะต้องเป็นผู้ควบคุมทั้งหมดเราจะเห็นในอเมริการัฐบาลกลางเป็นผู้ควบคุมแจกจ่ายวัคซีน กรณีของไทยก็ต้องผ่านทางองค์การเภสัชกรรมการจัดหาขึ้นมาและแจกจ่ายแต่อย่างไรก็ตามถ้าองค์การเภสัชกรรมหรือกระทรวงสาธารณสุข คิดว่าทางท้องถิ่นมีความพร้อมในการจัดหาวัคซีนมาบริการให้พี่น้องประชาชนในเขตของตนเองได้ เทศบาลนครยะลาก็ไม่ขัดข้องที่จะจัดหาวัคซีนมาเติมเต็มในส่วนที่กระทรวงสาธารณสุขจะต้องรับผิดชอบคือประชาชนในเขตของเทศบาลนครยะลาซึ่งนายกเทศมนตรีนะครับบอกว่ามีประชากรประมาณ เจ็ดหมื่น คนตามทะเบียนบ้านอาจจะต้องใช้งบประมาณประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทในการจัดหาวัคซีนซึ่งในส่วนนี้นะครับเงินสะสมของเทศบาลนครยะลามีเพียงพอในการจัดหาวัคซีนให้กับ ประชาชนในเขตเทศบาล
อื
นะฮะอ๋อนี่
ม
ก็เทศบาลนครนี่ก็จะเป็นเทศบาลที่ใหญ่ที่สุดนะมีเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลนี่มีเงินบริหารดีๆก็มีเงินสะสม
ค่ะ
เยอะแยะเลยมีเงินในคลังเยอะแยะเลยร้อยล้านสบายมาก
ใช่ สบายมากค่ะสำหรับเทศบาลนคร
นะ
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันต่อว่าถ้าหากว่ามีการฉีดจริงๆเนี่ยจะยึดยังไง ยึดตามทะเบียนบ้าน
อืม
ยึดตามคนที่อยู่จริงๆ หรือว่าจะต้องยึดตามอะไรเนี่ยนะ
อ่าก็ก็เรื่องข้อมูลข้อมูลเนี่ยในรายละเอียดผมว่ามันก็มีรายละเอียดนะนะก็ต้องต้องประสานกับทางหน่วยงานกลางอย่างกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งว่าก็เป็นการแบ่งเบาภาระเรื่องงบประมาณกับทางส่วนกลางด้วย
อืม คือสะท้อนเห็นว่าทุกฝ่ายเนี่ยพยายามเสนอตัวมาช่วยกันนะส่วนรายละเอียดใครจะทำอะไรกันยังไงเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ที่ถกเถียงที่พูดคุยกันได้
ค่ะ คุยกันได้ค่ะ
นะเพื่อประโยชน์ของประชาชนเช่นบางคนบอกอ้าวแล้วในเทศบาลเนี่ย มันไม่ได้มีแต่คนที่มีทะเบียนบ้านอย่างเดียวมีประชากรแฝงที่เขาอยู่ประจำจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นประเด็นปลีกย่อยรายละเอียดที่ต้องไปหารือกัน
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ แต่ก็คุยได้หาทางออกได้ไม่ใช่อุปสรรคปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ
ฮะ
แต่สิ่งหนึ่งเราจะเห็นได้ว่านี่คือความร่วมมือร่วมใจกันนะในการที่จะช่วยเหลือสถานการณ์ตรงนี้ให้ผ่านพ้นไปได้เนี่ยนะคะ
อืม